สวัสดีครับ บักแตงอยู่ไสแม่ ตำบักแตงก่อน โอ้ย อันเครื่องปรุงเครื่องหยังก็อยู่นี่เบิดบ่ ตำแซ่บๆ ให้เบิ่งๆ กันนะ มันนั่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 น เนี่ย มีปลาหมึกตำไป ปลาหมึกกินไป ปลาเสียลวกกินเนี่ย ตำแซ่บๆ เบิ่งกันนะ ตั้งกล้องเข้าไว้ใส่ละ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ยำบักแตงครับ ยำแตงครับ ก่อนไปทำงานนะครับ บ่มีคนถือกล้องให้นะครับ แต่สิเอิ้นคนงานมาถือกล้องให้อยู่ ตำแซ่บๆ ป๊าด เบิดบ่น้อนี่เนาะ เบิดบ่น้อ พอแล้ว แซ่บ ดูตอนต่อไปครับ นี่ ยังเนี่ย
อิหยังล่ะ ตะไคร้แม่
มาดูตอนต่อไปครับ หลังจาก โขลกพริกเสร็จแล้ว อื้อหือ เป็นตาเป็นพ่อค้าหรือเปล่าครับนี่ แซ่บ โอ้ my god โอ้ย เค็มๆนัวแฮง แซ่บคัก โอ้ยนัวคักนัวเนี่ย ความมือซะแล้วเนาะ เผ็ดเผ็ดนัวนัว ครบสุด อื้อหือ ติดตามตอนต่อไปครับ อะไรครับ ลืมเลยบักนาวแม่โอ้ย โอ้ยอยากมัวจะขวาง ก็อยากหัวเจ้าของดิ กะบาอยู่มันคือบ่นัวบ่จวด โอ้ เป็นจังไงน้อง ขลงขลังลงไปเลยไปดิ แซ่บๆ ชิมก่อนนะครับ แซ่บแบบ ติดตามตอนต่อไปครับ
แต่งหามึง
เสร็จแล้วครับ
สุรุสุรุ
ยังพอ
ตะส่วนไม่เข้าคิดเข้าเกียงที่
เข่าอยู่เด้ล่ะ
ลูกเลยกระเทยมัน
นัวปลาเดือก
เอาแมวจะเอาคุมฟอกทั้งใด
โอ้ยเปิดเพลงอีหยังแล้วบัดเนี่ย
ปอกใส่บนนี่กระเทียม
ย่าว่าให้ปอก
มาเด้อมาเด้อ
ตำให้ อยู่ได้ไหน
ถ้าปอกบ่ต้องเอาหลายปานนั้น หอมแดงเอาหลาย
กินข้าวกัน เปิดรถจะเปิดค่อยๆพ่อ เปิดรถจะเปิดค่อยๆ เออซ้ำนี่ละ คลิปอนาถไทยเมื่อเช้านี้ก็ลงบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ ปาดขอบคุณ ขออนุญาตใส่มือนะครับ
ต้มเย็นนี่หมอแล้วมันกิน
อะไร
ต้มเย็น เนี่ยกินเป็นอยู่ตรงนี้
ต้มเอียน
คือเย็นน้ำฟองเขาสองคน โอ้หลอดหายเบา
นี่เห็นว่างอยู่นี่
มันเป็นแม่เรา
อืม ติดตามตอนต่อไปนะครับ